สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูปุ๋ยวีวิทย์นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ป .3 นะคะนักเรียนอ่ะวันนี้คุณครูปุ๋ยจะมาทบทวนเรื่องแรงจำได้ไหมเอ่ยเราเคยเรียนกันไปแล้วเรื่องแรงใช่ไหมคะอ่ะวันนี้มาทบทวนเผื่อนักเรียนลืมกันไปนะคะจำได้ไหมเอ่ยแรงเนี่ยเกิดจากอะไรนะแรงก็คือการที่เราทำให้วัตถุเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนที่ หรือทำให้วัตถุมันเกิดการหยุดนิ่ง เราจะเรียกว่าแรงนะคะ ถ้าเรียนนั่งเฉยๆจะเกิดแรงไหมคะอ่ะไม่เกิดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการขยับตัวนั่นก็คือการเกิดแรงแล้ว อย่างเช่นครูหยิบปากกาจากโต๊ะ อันนี้ก็คือครูเนี่ยมีการกระทำระหว่างมือของครูกับปากกาแล้วนะคะ นั่นก็แสดงว่าเกิดแรงแล้วนะคะนักเรียนอ่ะคราวนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องแรงแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือแรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัสนะคะ ก็คือตามตัวเลยนะคะนักเรียนแรงสัมผัสหมายความว่าการที่เราจะต้องเกิดการแตะกัน เอามือไปแตะเอาของไปจับกันนะคะ แบบนั้นเขาเรียกว่าแรงสัมผัสนะคะ ส่วนแรงไม่สัมผัสเนี่ยมันก็เป็นแรงที่เกิดขึ้นได้เองเลย โดยที่ เราไม่ต้องเอาอะไรไปแตะกันนะจ๊ะอ่ะ มาพูดถึงแรงสัมผัสก่อนนะ แรงสัมผัสก็แบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือแรงดึงกับแรงผลักนะ แรงดึงเนี่ยหมายความว่าเราดึงสิ่งของให้เคลื่อนที่เข้ามาหาเรานะ นั่นเขาเรียกว่าแรงดึง อย่างเช่นการเล่นชักเกยอร์ที่นักเรียนเล่นกีฬาสีไปกันวันก่อนนะคะ การชักเกยอร์ก็คือเราต้องดึงเชือกเนี่ยให้เข้ามาหาตัวเอง นั่นเขาเรียกว่าแรงดึง หรือการเปิดตู้เย็นเราก็ต้องดึงเข้ามาหาตัวนั่นเขาเรียกว่าแรงดึง ส่วนแรงผลักนะคะก็คือผลักออกไปจากตัวเรานะ อย่างเช่นการปิดประตูรถยนต์ การปิดตู้เย็นนั่นเขาก็เรียกว่าแรงผลักนะคะ เป็นแรงที่เกิดขึ้นอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเลยนะจ๊ะการลากรถก็เป็นแรงดึงนะจ๊ะ แต่ถ้าการเข็นรถในห้างสรรพสินค้าเวลานักเรียนไปโลตัสแล้วเนี่ยไปเข็นรถเนี่ยอันนั้นก็คือให้มันออกจากตัวเราเขาเรียกว่าแรงผลักนะจ๊ะ คราวนี้มาต่อกันเรื่องแรงไม่สัมผัสนะ ที่เราเรียนกันไปแล้วจำได้ไหมครูเคยพูดไปแล้วแรงโน้มถ่วงของโลกเกิดขึ้นเองเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยึดติดกับพื้นทั้งที่มันไม่มีอะไรมาสัมผัสกัน แต่มันเกิดแรงนี้ขึ้นได้เองเขาเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ต่อไปครูจะพูดถึงเรื่องแรงแม่เหล็ก เราได้ทำการทดลองกันไปแล้วก่อนปิดเรียนจำได้ไหมเอ่ยที่ครูให้นักเรียนเอาแท่งแม่เหล็กมาดูสิ่งต่างๆ ว่าแม่เหล็กสามารถดึงดูดอะไรบ้าง นักเรียนจำได้ไหมว่าแรงแม่เหล็กเนี่ยจะสามารถดึงดูดอะไรได้เท่านั้น เก่งมากดึงดูดสิ่งที่เป็นเหล็กหรือพวกนิกเกิลได้เท่านั้นนะคะไม่ได้สามารถดึงดูดโลหะทั้งหมดทองคำหรือเงินหรือทองแดงเนี่ยแม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้นะจ๊ะ ถ้าครูเอาแม่เหล็กสองแท่งเนี่ยมาเจอกันถามก่อนแม่เหล็กมีกี่ขั้วนักเรียน ตอบมา แม่เหล็กมีกี่ขั้วเอ่ยเก่งมากมีสองขั้วก็คือขั้วเหนือแล้วก็ขั้วใต้นะจ๊ะขั้วเหนือตัวย่อจะเป็นตัวอะไรเอ่ยตัว N นะคะตัว N ย่อมาจาก North แปลว่าทิศเหนือหรือขั้วเหนือนั่นเองนะคะส่วน S ย่อมาจาก South แปลว่าทิศใต้หรือขั้วใต้นั่นเองนะคะถ้าคุณครูเอาแท่งแม่เหล็กสองแท่งมาเจอกัน มาเจอกันมันจะออกแรงต่อกันโดยที่เราไม่ต้องเอามาแตะกันเลยถ้าเราเอาขั้วต่างกันมาเจอกันจะเกิดแรงอะไรเอ่ย เก่งมากแรงดึงดูดอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าครูเอาขั้วเหมือนกันหันเข้าหากันอย่างเช่นครูเอาขั้วใต้หาขั้วใต้เนี่ยนักเรียนจะสัมผัสได้เลยว่ามันจะมีแรงที่ผลักกันไม่สามารถดูดติดกันได้นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทวนกันแค่นี้นะจำได้ไหมเอ่ยเนี่ยแรงดึงดูดขั้วต่างกัน ขั้วใต้กับขั้วเหนือมาเจอกันจะเกิดแรงดึงดูดถ้าขั้วต่างกัน ถ้าขั้วเหมือนกันมาเจอกันปุ๊บจะเกิดแรงผลักกันนะจ๊ะวันนี้ขอจบการนำเสนอบทเรียนเพียงแค่นี้นะคะไว้คาบหน้าเราจะมาดูว่าเราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรต่อไปนะจ๊ะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะจ๊ะนักเรียนก็ต้องอยู่บ้านพักผ่อนนะคะเรียนออนไลน์กับคุณครูปุ๋ยวีวิทย์ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ